สวัสดีค่ะพ่อประสอนสวัสดี
คุณตาไพโรจน์วันนี้ตาจะพาไป ไปดูอะไรอ่ะ
ต้นดอกประดู่ต้นมะ
ต้นดอกประดู่ต้นต้นประดู่
ที่คุณตาปลูก
ที่คุณตาปลูกไว้ที่ที่วันนั้นเรามาดูกันแล้วเนาะวันนั้นเราไปดูแล้ว
สองห้าสี่สาม ใช่ค่ะ แต่ด้านพ่อเขาไม่ว่า
ทาง
เชิญค่ะพามาดูว่าให้ให้ป้ากับพ่อเดินตรงไหน
เดินไปด้วยกันเราก็เดินไปด้วยกันนี่แหละสามคนเรานี่แหละ
เดินด้วยกันนะ ค่ะนี่ เลยเนาะ
อืม
สามคน
สามคนเราเดินไปด้วยกัน
ตา ต้นไม้ของพ่อ
ความภูมิใจของคุณตาไพโรจน์เพราะต้นประดู่ต้นนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ปี
เออ
สองพันห้าร้อย
สี่สาม
สี่สิบสาม ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละต้นนี้
สวยมากเลยนะ
วันนี้คุณตามีชีวิตชีวาเลยนะ
ครับ
<laughs> มีชีวิตชีวาเลยนะ เออได้ออกจากบ้านมาชีวิตชีวามันเป็นความสุขนะได้มาเห็นต้นไม้ที่ตัวเองปลูกไว้นะคุณตาเมื่อวัน จำวันที่ไม่ได้เนาะแต่ปีปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามแน่นอนใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ต้นประดู่
ตายนะจับได้เลยนะตา
คุณ คุณตาเขารู้สึกเขาภูมิใจวันนี้ <laughs> ได้มาเจอต้นประดู่ที่ตัวเองปลูกไว้วันนั้นก็พามาดูแต่ว่าคุณตาไม่ได้มาด้วย มาเดี๋ยวป้าหญิง <laughs> ป้าหญิงวันนี้วันนี้ป้าหญิงเป็นคนดูแลคุณตา วันนั้นคุณ
แล้วก็อยากไปดูนี่
ใช่ไหม วันนั้นเรามาด้วยกันเนาะป้าหญิงเนาะ
ค่ะ
โอ้ต้นนี้ต้นนี้แหละที่คุณตาปลูกไว้
อ่าตาปลูกไว้
คุณตาวันนี้ได้เห็นคุณตาตาคุณตาเขามีความสุขมากเลย
สองคนโอบ
ดูหน้าตาสดชื่นความภูมิใจเนี่ยนี่แหละ
เห็นไหม สองคนโอบเนี่ยพ่อสองคนโอบ
สองคนโอบเออ ต้นอื่นนี่ต้นอื่นก็มีคนปลูกอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่เขายังไม่ได้นึกเขาไม่เขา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 ยุ่งกันไม่ได้นึกถึงเขาแต่เรานึกถึง
แต่ว่ามันแต่ว่า นึกคำนึกถึงเขาตลอดต้นที่เราปลูกไว้แล้วมาดูแล
ต้นไม้ของเรา ค่ะใช่แล้วเรานึกถึงค่ะ
มันไม่น่าจะโตขนาดนี้นะ
โอ้โห โตขนาดนี้เหลือเชื่อเลยนะในต้นประดู่ด้วยนะไม้มีค่าด้วยนะ
เออ
มาดูเป็นสัญลักษณ์ความสามัคคีนะ
อ่า
อ๋อประดู่เหรอ
ค่ะให้พ่อ
มันบานก็บานพร้อมกัน
เป็น ทำไมทำไมถึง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 เลือกต้นประดู่มาปลูกกับคุณตา
เพราะว่าเวลามันบานเนี่ยนะมันก็บานพร้อมกัน
อ่าฮะ
เวลามันโรยก็โรยพร้อมกันเหมือนกับเรือเนี่ย
อ๋อมัน
ออกรบชีวิตชีวาก็ไม่ไปตายอยู่บนเรือ แต่ถ้าเรือจมก็ขอตายด้วยกัน
พ่อพ่อพิมพ์
อ๋อ <laughs> คุณตาคุณตานี้เขาเป็นอดีตทหารเรือใช่ไหมคุณตา
พิมพ์พ่อพิมพ์ เขา
ครับทหารเรือยศ
เออ
เออ
นาวาเอกพิเศษ
ยศยศยศสุดท้ายก่อนเกษียณนี่
นาวาเอกพิเศษ
นาวาเอกเอกพิเศษ
ครับ
โอ้คุณตานี่ เอ่อมาอยู่นี่ก็ตั้งโหถ้าพูดถึงนั่นก็ยี่สิบยี่
จับอันนี้พ่อจับอันนี้
สามสิบปีได้ไหมยี่สิบกว่าปี
จับไปเขา
สามสิบกว่าแล้ว
สามสิบกว่าอยู่ตรงนี้นะหมู่บ้านนี้เนาะ
เออเห็นไหมต้นนี้เขารักคุณ
อ่า
โอ้คุณตารักมากเลยเนี่ย
ตา
โอ้โห นี่ขอบคุณมากแล้วนะคุณตานี่ได้มาเห็นได้เห็นคุณตาออกจากบ้านมีชีวิตชีวาวันนี้
อืม
ครับ
<laughs> มีหน้าล่ะลูกประดู่ถึงต้องปลูกประดู่นะ
ครับมีความหมายอะ
เออ มีความหมายก็คุณตาเขาเป็นรั้วของชาติแต่ว่าประประจำการอยู่ก็ประจำการอยู่กองทัพเรือเนาะ
ครับที่ความสามัคคีอะ มีชีวิตก็ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันทั้งชีวิตพร้อมกัน
ตายก็ตายพร้อมกัน
ความสามัคคี
ก็คือทหารเรือ อือหือ
ปลูกประดู่
ได้ได้เห็นความหมายถึงความรักผูกพันกับคุณตา
ครับ
อืม ก็คือต้นไม้ต้นนี้แหละ
ครับโอเค
ต้นประดู่อย่างสวยอย่างสวยรักคุณตานะเดี๋ยวเดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
เราก็
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกกำลังใจแต่คุณตาไพโรจน์กับป้าหญิง
ค่ะ
คนสวย
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับผม